ผมคิดว่าภาพจำของสมาร์ทโฟนคุ้มค่าคุ้มราคาสเปคเทพของใครหลายๆคน จะมีภาพที่ใกล้เคียงกันครับ นั่นก็คือจะเน้นเรื่องของ เอส โอ ซี เป็นหลัก ส่วนด้านอื่นๆ จะมีการ drop ลงมานะเพื่อให้สามารถคุมราคาได้ แต่ณปัจจุบันนี้เรามีสมาร์ทโฟนอยู่หนึ่งรุ่นครับที่จะทำให้ภาพจำของเราเปลี่ยนไปตลอดกาลครับ สมาร์ทโฟนที่ผมกำลังพูดถึงอยู่นั่นก็คือเจ้านี้ครับ HONOR 200 Pro สมาร์ทโฟนคุ้มราคาคุ้มที่สุดนะตอนนี้ใน rate ราคาไม่เกิน สองหมื่น ที่คุณจะได้ประสบการณ์ในการใช้งานทุกอย่างเหมือนระดับ flagship จริงๆครับ วันนี้ผมไอจาก ai it จะพาทุกคนไปดูกันครับว่า HONOR 200 Pro เครื่องนี้มีอะไรเด่น มีอะไรเจ๋ง และอะไรที่ยังเป็นข้อสังเกตที่จะทำให้เรารู้สึกว่าเออมันยังไม่เหมาะกับเราสักเท่าไหร่ไปชมรีวิวกันครับ ปัจจัยสำคัญที่ทำให้ผมมองว่า HONOR 200 Pro เป็นสมาร์ทโฟนที่คุ้มที่สุดนะเวลานี้ก็คือเรื่องของราคาครับ เขามีค่าตัวเพียงแค่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ใน rate ราคานี้ไม่ถึง สองหมื่น แต่คุณจะได้ประสบการณ์ในการใช้งานทุกด้านจริงๆ ใกล้เคียงกับความเป็น flagship ในการใช้งานเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกล้องนะครับ กล้องของ HONOR 200 Pro ตัวนี้เป็นสมาร์ทโฟนที่ไม่มีกล้อง แปด เมกะพิกเซล หรือ แปด ล้านพิกเซล อยู่ในสมาร์ทโฟนราคาต่ำ สองหมื่น แล้วนะ คือถ้าเป็นสมาร์ทโฟนค่ายอื่นๆเนี่ยเราจะยังเจอกล้อง แปด ล้าน กล้อง สอง ล้านอยู่ ซึ่งผมว่านี่คือปี สองพันยี่สิบสี่ มันไม่ควรเจออะไรแบบนี้ และ HONOR 200 Pro ก็ทำให้เราได้เป็นอย่างดีด้วยเช่นกันครับ เพราะความละเอียดขั้นต่ำที่เราจะได้จากกล้อง HONOR 200 Pro เครื่องนี้มีความละเอียดอยู่ที่ สิบสอง เมกะพิกเซลครับ ระยะ สิบหก มิลลิเมตร เอฟ สองจุดสอง พร้อมระบบโฟกัสแบบ พี ดี เอ เอฟ ทำให้เราสามารถใช้งานการถ่ายระยะ macro ได้ใกล้สุดถึง สองจุดห้า เซนติเมตร หรือจะเป็นกล้องเลนส์หลัก เอช เก้าพัน โอ วี เก้าสิบ เอช ความละเอียด ห้าสิบ เมกะพิกเซล ระยะ ยี่สิบเจ็ด มิลลิเมตร เอฟ หนึ่งจุดเก้า มีขนาดเซ็นเซอร์ที่ใหญ่ถึง หนึ่งต่อ หนึ่งจุดสาม นิ้ว ขนาดพิกเซลใหญ่ถึง หนึ่งจุดสอง ไมครอน และใช้เทคนิคในการถ่ายภาพแบบรวมพิกเซล ทำให้เราได้ขนาดพิกเซลในการถ่ายภาพทั่วไปที่ สองจุดสี่ ไมครอน กับความละเอียด สิบสอง เมกะพิกเซล พร้อม crop ซูมระยะ สอง เท่าในการถ่ายภาพ โดยไม่เสียรายละเอียด และมี เอส เอ็ม เอ Lens Shift กับกันสั่น โอ ไอ เอส ให้ทุกการเก็บภาพไม่หวั่นในทุกสถานการณ์ และกันสั่นขั้นเทพตลอดการใช้งานแสงดีแสงน้อยเอาอยู่หมดเลย และกล้องตัวสุดท้ายจะเป็นกล้อง Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แปดห้าหก ความละเอียด ห้าสิบ เมกะพิกเซล ระยะ หกสิบแปด มิลลิเมตร เอฟ สองจุดสี่ มีกันสั่น โอ ไอ เอส ที่เราสามารถซูมไปได้ไกลสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ มิลลิเมตร หรือประมาณ ห้าสิบ เท่านั่นเองครับ และในระยะไม่เกิน สองร้อยเจ็ดสิบสอง มิลลิเมตร หรือ สิบ เท่าเนี่ยจะเป็นช่วงซูมที่รายละเอียดของภาพยังเก็บได้ยอดเยี่ยมอยู่ สามารถนำมาใช้งานได้ในชีวิตประจำวัน ทำให้การใช้งาน HONOR 200 Pro เหมือนกับว่าเรามีมือถือที่มีระยะหวังผลได้ตั้งแต่ สิบหก มิล ไปจนถึง สองร้อย มิล ที่ยอดเยี่ยมที่สุดในเรทราคาไม่เกิน สองหมื่น บาทในตอนนี้ก็ว่าได้ครับ และอีกหนึ่งความพิเศษที่ทำให้ผมเซอร์ไพรส์ในการใช้งาน HONOR 200 Pro ตัวนี้ก็คือเรื่องของการถ่ายวิดีโอครับ ในเรทราคาต่ำกว่า สองหมื่น นี่คือ video phone ที่ดีที่สุดที่คุณสามารถพกอยู่กับตัวได้ เพราะ HONOR 200 Pro รองรับการถ่ายวิดีโอความละเอียด สี่ เค สามสิบ เอฟ พี เอส ทุกกล้องทุกเลนส์ครับ ทั้งกล้องหน้ากล้องหลังสามารถถ่าย สี่ เค สามสิบ เอฟ พี เอส ได้หมดเลย และเวลาที่เราถ่ายกล้องหลังอยู่นะครับ เราก็สามารถสวิตช์ระหว่าง Ultra Wide มา Wide จาก Wide ไป Tele ได้หมดเลยครับ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องกดหยุดและกดถ่ายใหม่อีกต่อไป มันเพิ่มความสะดวกในการใช้งาน และในเวลาที่เราถ่าย สี่ เค สามสิบ เอฟ พี เอส กล้องเลนส์หลักและกล้อง tele การทำงานของกันสั่น โอ ไอ เอส ยังคงทำงานอยู่ ถือว่าเป็นตัวจบสำหรับใครที่กำลังมองหาสมาร์ทโฟนสักเครื่อง ไปถ่ายคอนเทนต์วิดีโอ สี่ เค สามสิบ เนี่ย เจ้า HONOR 200 Pro ตัวนี้จะเป็นตัวเลือกที่เหมาะกับคุณจริงๆครับ หรือใครจะถ่าย สี่ เค หกสิบ นะครับ HONOR 200 Pro รองรับการถ่าย สี่ เค หกสิบ ผ่านกล้องเลนส์หลัก และกล้อง tele สอง เลนส์เท่านั้นนะ เลนส์ Ultra Wide ไม่สามารถถ่าย หกสิบ เอฟ พี เอส ได้สำหรับ สี่ เค นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวจบในการถ่ายคอนเทนต์ตัวหนึ่งดีๆเลยครับ ทั้งภาพถ่ายและวิดีโอในเครื่องเดียวเนี่ยมันจบได้เลย ซึ่งมันเป็นอะไรที่หาได้ยากมากๆ ในสมาร์ทโฟนเรทราคาต่ำกว่า สามหมื่น ลงมานะครับ ที่สามารถเป็นตัวจบได้ทั้งภาพถ่ายและงานวิดีโอเนี่ยมันแทบจะหาไม่ได้เลย เพราะว่าสมาร์ทโฟน Android ส่วนใหญ่จะเน้นไปที่งานภาพอย่างเดียวครับ แต่งานวิดีโอนี้คือแบบพัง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 กันหมดเลยอะแต่พอมาใน HONOR 200 Pro ตัวเนี้ยเออกลับเป็นตัว End Game ในการถ่ายวิดีโอในเรทราคาต่ำ สองหมื่น ได้ครับ ผมค่อนข้างที่จะแฮปปี้ในการใช้งาน HONOR 200 Pro เครื่องนี้มากๆ เพราะว่าตัวผมเองเนี่ยก็ไม่ใช่แค่ถ่ายภาพอย่างเดียวนะเวลาไปเที่ยว เดี๋ยวนี้ก็ต้องมีการถ่ายวิดีโอเก็บไว้แล้ว แล้วพอเจอวิดีโอเทพๆสักตัวหนึ่งในเรทราคาที่แบบว่าเฮ้ยมันเข้าถึงได้ง่ายมากๆอย่างเงี้ย มันทำให้ผมรู้สึกว่าแฮปปี้มากและแบบเราไม่จำเป็นต้องเอื้อมไปไกลอีกแล้ว เพราะว่าณตอนนี้แค่เรทราคาต่ำ สองหมื่น เราก็ได้สิ่งที่เราอยากได้สิ่งที่เราใช้งานในชีวิตประจำวันของเราครบแล้วล่ะ ในการถ่ายภาพและการถ่ายวิดีโอนะ ส่วนหน้าจอของ HONOR 200 Pro เขามากับดีไซน์หน้าจอที่ใครชอบก็คือชอบเลยครับ แต่ถ้าใครไม่ชอบก็คือจะไม่ชอบมันเลย เพราะเขาเลือกใช้หน้าจอกระจกโค้งทั้งสี่ด้านเลยครับ ซึ่งการดูแลหน้าจอแบบโค้งสี่ด้านแบบนี้สำหรับผมแล้วว่ามันค่อนข้างที่จะยากครับ คือการหาฟิล์มหากระจกมาติดมันก็ยากแล้ว อันดับแรกเลย อันดับที่สองคือเวลาที่เราใช้เนี่ยเราต้องแบบประคบประหงมดูแลเขาเป็นอย่างดีครับ อย่าเผลอทำตกเด็ดขาด เพราะว่า มันโค้งสี่ด้านมันอันตรายมากนะครับ ถ้าเกิดมันตกขึ้นมาแล้วมันเปรกแตกขึ้นมาเนี่ย มันก็เออมันยากอะ่ะ แนะนำว่าการใช้งาน HONOR 200 Pro ไม่เหมาะกับคนที่ใช้มือถือคลีนๆแล้วเผลอทำตกนะผมมันมันโค้งเยอะเกินไปครับสี่ด้านเลยอะ่ะผมว่าใครชอบก็คือชอบเลยนะ แต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบเนี่ยก็คือแบบอืมโค้งไปไหนสี่ด้านเนาะจริงไหมแนะนำว่าใส่เคสจะดีกว่าในการใช้งาน HONOR 200 Pro โดยสเปคหน้าจอของ HONOR 200 Pro เขาก็อัดมาแบบแน่นๆครับ อาจจะเป็นอีกหนึ่งจุดที่ทำให้รู้สึกว่าเออยอมใช้โค้งสี่ด้านก็ได้ เพราะเขามากับหน้าจอ สิบ บิต โอ แอล อี ดี ขนาด หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ความสว่างหน้าจอสูงสุด สี่พัน nit ครับ รองรับคอนเทนต์ เอช ดี อาร์ หมดเลยนะครับ ดู Netflix ดู Amazon คือรองรับหมดเลย พร้อมขอบเขตสีจอ ดี ซี ไอ พี สาม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และ Delta E ศูนย์จุดสองเจ็ด เรียกว่ามีความเที่ยงตรง มีความแม่นยำของสีที่สูงมากๆ หากใครกำลังมองหาสมาร์ทโฟนที่มาพร้อมกับหน้าจอสีสันเที่ยงตรงเนี่ย <coughs> HONOR 200 Pro คือตัวเลือกที่แบบเหมาะกับคุณจริงๆ นอกจากนี้ลำโพงของ HONOR 200 Pro ใครที่เป็นสาวกใช้ Honor Number Series เวลานี้เราได้ลำโพงคู่แล้วครับ และลำโพงคู่ของ HONOR 200 Pro ตัวนี้นะครับ อาจจะไม่ใช่ลำโพงที่ให้เสียงที่ดังสักเท่าไหร่ แล้วก็ไม่ได้มีมิติเสียงที่ดีสักเท่าไหร่ด้วยเช่นกันครับ ได้ลำโพงคู่มาก็จริง แต่มัน มันรู้สึกว่าคุณภาพของเสียง แล้วก็เรื่องของความดังของเสียงเนี่ยมันมันยังไม่ค่อยตอบโจทย์สักเท่าไหร่ในการใช้งานนะสำหรับ HONOR 200 Pro ตัวนี้ถึงแม้ว่าลำโพงด้านบนจะแยกจากลำโพงสนทนาก็ตามอ่ะแต่กำลังในการขับมันรู้สึกว่ามันมันเบาไป แล้วก็มิติเสียงเสียงแหลมเสียงทุ้มอะไรเนี้ยมันยังทำไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ หากใครที่มองหามือถือสักเครื่องที่เน้นในเรื่องของเสียงลำโพงอ่ะอาจจะต้องมองข้ามเจ้า HONOR 200 Pro ตัวนี้ไปเลย เพราะว่าเสียงลำโพงต้องยอมรับว่าเออ เป็นหนึ่งสิ่งที่ผมไม่ค่อยชอบในสมาร์ทโฟนเครื่องนี้ก็คือเรื่องของลำโพงนี่แหละ เสียงมันเบามิติเสียงไม่ดีเออทั้งการเล่นเกมฟังเพลงดูหนังเลยมันไม่ค่อยตอบอรรถรสของผมนะในการใช้งานก็แอบเสียดายโอเค เรามาดูในด้านงานดีไซน์ของสมาร์ทโฟนเครื่องนี้กันบ้าง เราจะเห็นว่าหน้าจอของ HONOR 200 Pro โค้งสี่ด้านแล้วใช่ไหมครับ ด้านหลังของตัวเครื่องก็ยังมีความโค้งเข้าหาด้านหน้าเครื่องเช่นกัน มันดูเป็นงานศิลปะของมือถือชิ้นหนึ่งที่สวยงามมากๆ แต่ต้องแลกมาด้วยกับความลื่นมือในการจับถือมากพอสมควรครับ แต่ยังดีที่ขอบเครื่องของ HONOR 200 Pro ตัวนี้มันไม่ได้ขัดเงาครับ มันเป็นผิวด้านแล้วก็มีความคมของตัวขอบนิดนึงครับทำให้เวลาที่เราจับถือมือเดียวอย่างเงี้ยมันยังมีความกระชับในการจับถืออยู่ เพราะว่าตรงขอบเนี่ยเป็นตัวช่วยสั่นได้ดีมากๆครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราวางมือถือไว้กับโต๊ะอะไรเงี้ย แล้วเราจะหยิบขึ้นมาอย่างเงี้ย เออ หยิบเฉพาะตัวฝากับหน้าจอถือแค่เนี้ยมันลื่นมากๆครับ ก็ถือว่าเขาออกแบบมาได้โอเคระดับหนึ่งนะ ให้ขอบเครื่องที่มันมีความคมมีความด้านเนี่ยเป็นตัวจับให้มันกระชับมือมากขึ้นนะครับ เพราะไม่งั้นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะลื่นเลย แต่ความดีงามของเขาเลยก็คือพอร์ตการชาร์จของเขาเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นพอร์ต ยู เอส บี Type C สองจุดศูนย์ ก็ตาม แต่รองรับการชาร์จไว หนึ่งร้อย วัตต์ครับ ใช้ระยะเวลาในการชาร์จจนแบตเตอรี่เต็มเนี่ย มันมันมันไวมากครับ ใช้เวลาเวลาไม่ถึง สี่สิบห้า นาที คุณก็จะได้แบต HONOR 200 Pro ตัวนี้เต็มแล้ว ไวมาก และที่สำคัญนะครับ HONOR 200 Pro รองรับการชาร์จไร้สายด้วย รองรับการชาร์จไร้สาย หกสิบหก วัตต์เลยครับ ก็ จุดๆนี้คือผมไม่มีแท่นชาร์จไร้สาย หกสิบหก วัตต์หรือ หนึ่งร้อย วัตต์ในการลองก็เลยไม่สามารถลองการชาร์จไร้สายได้ว่ามันชาร์จเร็วขนาดไหน และความร้อนมันจะเกิดมามากน้อยขนาดไหนนะครับสำหรับการชาร์จไร้สาย แต่คือเขามาครบจริงๆอ่ะชาร์จสายชาร์จไร้สายเร็วแรงทั้งหมดเลยสำหรับ HONOR 200 Pro และบวกกับตัวเครื่องที่มีความบางแค่นี้ แต่ใส่แบตเตอรี่มาให้เรามากถึง ห้าพันสองร้อย มิลลิแอมป์อครับ ด้วยความที่เขาเลือกใช้แบตเตอรี่แบบซิลิคอนคาร์บอนทำให้เขาสามารถดีไซน์แบตเตอรี่ที่สามารถเก็บประจุได้มากขึ้น แล้วก็ดีไซน์ให้แบตเตอรี่มีความบางได้มากขึ้นจริงๆครับทำให้มันเป็นอะไรที่ลงตัวมากๆในการใช้งาน HONOR 200 Pro เครื่องนี้ น้ำหนักตัวเครื่องทุกอย่างมันลงตัวไปหมดเลยครับ การจับถือทุกอย่างคือ balance ดีมากๆครับ ด้านบนด้านล่างเงี้ย balance เขาดีมากๆ ไม่มีการแกว่งไปแกว่งมา คือเป็นสมาร์ทโฟนที่ออกแบบได้ลงตัว และที่สำคัญนะครับ กันน้ำกันฝุ่น มาตรฐาน ไอ พี หกห้า ด้วยนะสำหรับ HONOR 200 Pro เครื่องนี้ เดี๋ยวเรามาดูในด้านของประสิทธิภาพ HONOR 200 Pro กันต่อครับ HONOR 200 Pro เครื่องนี้นะครับ เราสามารถเล่นเกม Honor of Kings ที่ความละเอียดสูงสุด frame rate หกสิบ เอฟ พี เอส ได้แบบนิ่ง ๆ แบบนิ่งหลาย ๆ ตาต่อกันเลยครับ ด้วยความที่เขาเลือกใช้ เอส โอ ซี ภายในเป็น Snapdragon แปด เอส Gen สาม ที่มีประสิทธิภาพใกล้เคียงน้อง ๆ กับ flagship แล้วล่ะ คือมันเป็นอะไรที่ครบจบในเครื่องเดียวแล้ว กับแรมภายใน สิบสอง กิกะไบต์ แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า เอ็กซ์ และเราสามารถสร้างแรมเสมือนไปได้อีก สิบสอง กิกะไบต์ ผ่านเนื้อที่ภายใน ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ ยู เอฟ เอส สี่จุดศูนย์ ทำให้เรามีแรมในการใช้งานเหลือๆ มากๆสำหรับ HONOR 200 Pro เครื่องนี้ คือจะเล่นเกมจะทำงานจะใช้ multitasking เท่าไหร่ก็ตามเนี่ย HONOR 200 Pro เอาอยู่หมดเลยครับ หรือใครจะนำไปเล่นเกมแบบ Zenless Zone Zero ซึ่งเป็นเกมที่ใช้กราฟิกสูงมากๆเนี่ย HONOR 200 Pro ก็สามารถเล่นกราฟิกระดับสูงสุด frame rate หกสิบ เอฟ พี เอส ได้อย่างนิ่งๆ นี่แหละครับคือประสิทธิภาพและความสามารถในการเล่นเกมแบบเต็มที่เต็มสูบที่เราจะได้จาก HONOR 200 Pro เครื่องนี้ แล้วตัวเครื่องการกระจายความร้อนการจัดการความร้อนทำได้ดีมากๆ แทบไม่เจอปัญหาความร้อนจี๋ร้อนเร็วเลยครับ มันจะร้อนแค่แบบอุ่นๆเฉยๆสำหรับ HONOR 200 Pro ด้วยความที่เขาไม่ใช่ เอส โอ ซี ที่แรงจัดแรงที่สุดนะตอนนี้นะ มันเป็นแบบแรงกำลังพอดีอะแรงแบบเออ มันคือแรงเรือธงที่แบบว่าไม่ร้อนเกินไปอ่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับจะรันผ่าน Android สิบสี่ โอ เอส ครอบทับด้วย Magic โอ เอส แปดจุดศูนย์ เวอร์ชันล่าสุดจากทาง HONOR การทำงานต่างๆ มีความลื่นไหลการใช้งาน Multitask ทำได้ดี คือมันเป็นหนึ่งใน ยู ไอ ครอบทับที่ทำออกมาได้ดีที่สุดหนึ่งตัวที่ผมใช้งานมาเลย หากใครที่กำลังมองหามือถือที่มีราคา rate สองหมื่น สองหมื่น กลาง แต่อยากประหยัดงบและได้ทุกอย่างครบเนี่ย HONOR 200 Pro จะเป็นตัวจบสำหรับคุณจริงๆครับ จอดี กล้องดี ถ่ายวิดีโอเทพ และที่สำคัญชาร์จไวด้วย ตัวเครื่องมีความเป็นงานศิลปะสวยงามครับ นี่แหละคือสิ่งที่คุณจะได้จาก HONOR 200 Pro เครื่องนี้ หนึ่งในสมาร์ทโฟนในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผมกลับรู้สึกว่า เออ มันเป็นหนึ่งในสมาร์ทโฟนที่ผมประทับใจในการใช้งานมากๆครับสำหรับ HONOR 200 Pro คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ยังไงหากใครชอบคลิปนี้ หรือมีอะไรอยากคุยกันก็คอมเมนต์ใต้คลิป ผมจะรีบไปตอบทันทีครับ แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ